แห่ตกใจชีวิตล่าสุดอดีตนางเอกดัง หลังบินไปอยู่อเมริกา ตอนนี้ชีวิตตกอับขายบ้านไม่ได้แถมป่วยหนักหนี้ท่วมหัว เชื่อว่าแฟนๆซีรีส์จีนต้องรู้จักกับเจิ้งส่วง อดีตนางเอกชื่อดังที่ถูกอดีตสามีแชร์คลิปเสียงสั่งทำแท้งลูกที่เกิดจากการอุ้มบุญ หลังจากที่ไปอุ้มบุญที่อเมริกา และเรื่องของการหนีภาษี การจ่ายภาษีไม่ครบถ้วนทำให้เธอถูกปรับเป็นเงินมหาศาลประมาณ 1,495 ล้านบาทไทย ซึ่งเจิ้งส่วงก็ได้จ่ายค่าปรับตามตรงเวลาที่กำหนดแล้ว แต่แพลตฟอร์มต่างๆของเธอถูกปิดลง และผลงานถูกถอดออกจากแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมด ไม่สามารถกลับมารับงานแสดงได้เหมือนเดิมอีก โดยในปัจจุบันเจิ้งส่วงใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐ โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดของเธอได้โพสต์คลิปทานอาหารเย็น และเซลฟี่โชว์ดวงตาสีฟ้าผมสีบรอนซ์จนเรียกความสนใจจากชาวเน็ตได้ล้นหลาม พร้อมกับเธอนั้นยังได้อัปเดตความเป็นอยู่ที่สหรัฐอีกครั้ง เผยว่าขณะนี้เธอกำลังป่วยหนัก และแม้จะไม่ได้เปิดเผยใบหน้า แต่สภาพความเป็นอยู่ที่ปรากฏในคลิป ก็เป็นเครื่องยืนยันถึงสถานการณ์ทางการเงินที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก เพราะพรมในห้องดูเก่าและดูไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้ว ในคลิปดังกล่าวเจิ้งส่วงปรากฏตัวพร้อมกับสุนัขของเธอ โดยช่วงหนึ่งเธอได้เล่าด้วยน้ำเสียงแหบแห้งว่า สุนัขของเธอไม่ยอมกินอาหาร เพราะว่าเห็นเธอป่วย ซึ่งก่อนหน้านี้สุนัขของเธอเคยเป็นเซเลบที่มีบัญชีโซเชียลมีเดียเป็นของตัวเอง ทั้งยังเคยร่วมรายการทีวีกับเจิ้งส่วงด้วย แต่หลังจากที่เจิ้งส่วงออกจากวงการบันเทิง และหนีไปอยู่ที่สหรัฐ เพื่อหลีกเลี่ยงหนี้สิน มีเพียงแค่เจ้าสุนัขที่ยังคงอยู่เคียงข้างเธอ และในส่วนของการกลับมาทำงานในประเทศจีนก็ยิ่งเป็นเรื่องยาก เพราะแค่เวลาผ่านไป 4 ปี ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว แม้แต่คฤหาสน์หรูในเซี่ยงไฮ้มูลค่า 150 ล้านหยวน หรือประมาณ 700 ล้านบาทไทย ที่ถูกขายทอดตลาดถึง 3 ครั้ง และล่าสุดก็ถูกนำมาขายอีกครั้ง โดยลดราคาลงเรื่อยๆ จนเหลือไม่ถึง 70 ล้านหยวน แต่ก็ยังขายไม่ได้ ก่อนหน้านี้มีสื่อรายงานว่าเจิ้งส่วงถูกพบที่ร้านอาหารธรรมดาแห่งหนึ่งในสหรัฐ และมีชาวเน็ตบางคนจำได้ จึงถ่ายภาพและนำมาโพสต์ลงในโซเชียล ซึ่งภาพดังกล่าวก็เผยให้เห็นท่าทางที่ต่างจากเดิมของเธอ ใบหน้าบวม และผมก็เริ่มบางลง ต่อมาในเดือนสิงหาคมเจิ้งส่วงเป็นที่สนใจบนโลกออนไลน์อีกครั้ง หลังจากที่เธอได้โพสต์ภาพวันเกิดปีที่ 33 ด้วยใบหน้าที่มีน้ำตา ผมบาง ร่างกายซูบผอม ทั้งยังใช้โทรศัพท์ตกรุ่นอีกด้วย ทั้งนี้ในคลิปล่าสุดที่เธอถ่ายนั้นก็เป็นเครื่องยืนยันว่าชีวิตปัจจุบันของเจิ้งส่วงไม่ราบรื่นจริงๆ เธอต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมเก่าๆ กับร่างกายป่วยๆ อีกทั้งยังมีหนี้สินอีกมากมาย